ขอตกปลาไปทำแดดเดียวหน่อยได้ไหม ปลาพวง สี่แต้ม สี่แต้ม อ๋อ ตัวนี้ตัวใหญ่ ดิ้นอย่างนี้น่าจะมีมากกว่าหนึ่ง
ท้องทะเลด้วยครับที่มีปลาดีๆอย่างนี้ให้เราตก ตลอดเลยตลอดทั้งปี ขอบคุณมากๆครับ
มาถึงหมายที่อยู่ข้างหน้าแล้วครับ โอเค ไม่มีคน ว่าแล้วก่อนตกก็ ขอตกปลาไปทำแดดเดียวหน่อยได้ไหม
สวัสดีแฟนช่อง Naa Muu เช่นเคยนะครับ วันนี้ Naa Muu มาทำภารกิจ หาวัตถุดิบ ไปทำปลาแดดเดียวนะครับ รอบที่แล้วได้ไปเนี่ยทำไปแป๊บเดียว หมดเลย เป็นที่ถูกอกถูกใจ ผู้บริโภคเป็นอย่างมาก วันนี้ก็เลยต้องมาหา ของไปเติมใหม่ครับผม เป็นกำลังใจให้ Naa Muu ด้วยนะครับ สู้ๆ นึบโอเค โดนนะครับ มีตัวแล้ว ปลาทูมาหนึ่งตัว จึ๊บ แต้มแรกปลาทูตัวสวยใช้ได้ครับผม เอ๊ะเอาแล้ว เอาแล้วครับ
จะกี่แต้ม ให้มันดิ้นถี่จัง เอาละครับ เดี๋ยวมาดูกัน เห็นขาวๆแวบๆอ๋อ มากกว่าหนึ่ง เป็นปลาพวง <laughs> น่าจะปลาพวง ปลาพวง ปลาพวง กี่แต้มสี่แต้ม พวงแรกสวยๆครับผม ไปกันต่อครับ เอาเลยไหมเอาอีกแล้ว เอาอีกแล้วครับ หมายเดิม จุดเดิม ดิ้นกันทีๆดิ้นกันทีๆอึ๊บ อุ้ย โอ้โห ล่วงไปตัวหนึ่ง ยังอยู่สองครับ ยังอยู่สอง อ่ะ ลงถังก่อน ล่วงไปหนึ่งตัว ไม่รอช้าครับผม ฝูงกำลังมา เอ้ยเอ้ยเอาละครับ อุ้ยอุ้ยกดหนักๆกดหนักๆ มีไซส์ มีไซส์ มีไซส์หรือมีหลายตัว โอ้ โอ้โอ้โอ้ ทุลักทุเล โอ้ปลาทูนี่เอง อ๋อ ตัวนี้ตัวใหญ่นะครับก็เลยแรงเยอะหน่อย มาคู่ด้วย ปลาทูของแท้ มาสองตัว ทำไงเราจะไปใกล้หินตรงนั้นได้ ตรงนี้แล้วกัน เมื่อกี้อยู่ไกลนะครับยกเบ็ดยากเดี๋ยวมัน มีโอกาสติดหิน อุปกรณ์เรามีหนึ่งชุดเท่านั้นเอง ฮะโอเค ลุย ฮึดฮึดใช่ไหมใช่ครับ โอ้โห ดิ้นโคตรแรงมีตัวเดียวปะโถ ภาคซะตื่นเต้น ตัวทีนะครับน้ำหมูใส่ fishing มากไปหน่อยสุดแล้ว ฮึบ โดนแล้วครับ เอาแล้วเอาแล้ว ดึงอย่างนี้น่าจะเป็นหลังเขียว หลังเขียวหลังเขียว สองแต้มครับผม เอาละครับโดนอีกแล้ว แต่น่าจะแค่แต้มเดียว ดิ้นเบาๆ เอ๊ะหรือสองสองครับสอง โอเค สองตัว ปึ๊บโอเค โดนครับโดน ใกล้ๆโดนใกล้ๆมาก <coughs> อึ๊บโอเค โดนแล้วครับ อ้าว ไม่ดิ้นแล้ว โอ้ยหลอกเราซะได้ เอาไหมเอาไหม อึ๊บอ้าว ตกใส่ฝูงอีกแล้ว ใช่ไหม ไม่ใช่โอ้ นี่ Naa Muu หลอนไปแล้วเหรอเนี่ย เอาไหมเอาไหม อึ๊บเอาแล้วครับ โดนโดน เอาโอ้โห เห็นสองตัวนะแต่เหลือตัวหนึ่ง ใช่ไหมใช่แล้วใช่แล้วโดนแล้ว ไม่ต้องรีบสาวก็ได้นะครับ เผื่อรอมีเพื่อนมา ติดเพิ่ม ที่แรกเห็นตัวหนึ่งแวบๆ ปล่อยไว้ปล่อยไว้เผื่อมีเพื่อนมาเพิ่ม สองสองสาม ปึ๊บว้าย ล่วงไปหนึ่ง ปล่อยให้ถึงพื้นไปก่อน แล้วก็สาว เจิกเจิก อึ๊บเอาแล้วครับ เจิกได้ผล ฮึบ ปล่อยให้จมไป เจิกเจิก สองครั้งสามครั้งแล้วแต่เลยเจิกเจิก เอาแล้วโดน เจิกได้ผลอีกแล้ว ฮึดฮึด ชึบไอ้ สองแต้มสองแต้ม ปลาอื่นน่าจะน้อยอะนะหลังเขียวเยอะกว่าเพื่อน แล้ว Naa Muu ชอบมากนะไอ้หลังเขียวเนี่ย ทำก็ง่ายกินก็อร่อย ลองเจิกรัวๆดูสิ อ๋อ เจิกรัวๆก็คือไม่มีตัวนี้เอง <laughs> ปล่อยถึงพื้นก่อนเหมือนเดิมครับ โอเค ปึ๊บเอาแล้วนั่นไงนั่นไง สเต็ปเดิมเรานี่แหละดีแล้ว น่าจะมีมากกว่าหนึ่งครับ จึกกึ๋ยจึกกึ๋ย โอเค สาม ข้อดีของปลาหลังเขียวนี่คือเขา ไม่ค่อยมาตัวเดียว มักจะมีแถมสองแถมสามอยู่เรื่อย เยี่ยมเลย เอ๊ะ เอ๊ะ โดนเลยเหรอ ตกไปโดนเลยครับ <laughs> โอเค ค่อยๆ ค่อยๆกอมาแล้วกัน เผื่อมีเพื่อนนะ ดูสิ จะมีกี่ตัว ตัวหนึ่งเห็นแวบๆ โอเค ตัวเดียวนี่แหละ อึ๊บ โอเค มาแล้วครับ รู้สึกว่าถ้าผ่านตรงเนี้ยจะโดนตลอด รู้แหล่งแล้ว รู้แหล่งแล้ว โอเค จะโดนน้อยไปหน่อยนะ <laughs> อึดโอเค นึกว่าจะไม่โดนซะแล้ว โดนครับ ไม้นี้นึกว่าจะแห้วซะแล้ว ชืบ สองเลยด้วย เกี่ยวหัวด้วย <laughs> เกี่ยวหลังมาตัวหนึ่งนะครับ ไม่ได้เต็มใจ แต่เราก็เอาเหมือนเดิม โอ้โห หนามตรงหลัง ไม่ธรรมดา ฝูงปลาอะไรเนาะนี่ ไม่กัดเบ็ดเรานะครับ ไม่กัด ไม่ใช่ปลาล่าเหยื่อ น่าจะเป็นปลากินพืช เอ้า เอ๊ะ เอาแล้ว โอเค ใช่ไหม ไม่ได้หลอนไปเอง อ๋อ โอเค ใช่ใช่ โอเค 3 แต้ม 3 แต้มหล่อๆกันไป ตะกี้ลองเปลี่ยนจุดตีดูนะครับ ก็โอเค จากที่ได้ทีละแต้มมา 2-3 ตัว โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย หนาม มีหนามที่มือนะครับปลาเนี่ย ตรงหลังเขาเนี่ย เนี่ยไม่ธรรมดานะครับ โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย พอได้เสียวซ่านกันอยู่ครับผม อุ๊ยเอาแล้ว เอาเลย โอ้โห โฮอินวัน เยี่ยมเลย ไม่หมุนเร็วนะครับ รอเผื่อมีเพื่อนๆ สนใจจะตามกันมาด้วย แต่น่าจะไม่มี เพราะดิ้นอยู่ตัวเดียวนี่แหละ ดิ้นเหมือนมีตัวเดียว สแวบ ตัวเดียวจริงๆด้วย ถึงพื้นแล้วเจิกจึกจึก ตึกตึกตึกแล้วแต่นะสองทีสามที ที่สำคัญคือเหยื่อต้องอยู่ในน้ำ มีโอกาสได้ตัวแน่นอนครับผม เกิดเอา hole in one hole in one เป็นครั้งที่สอง เยี่ยมเลย เอ๊ะ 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 สองตัว ที่แรกหลอนๆเหมือนเห็นหลายตัว Hole in one อีกแล้วปะโท ครั้งที่สาม มันชักจะเป็นเรื่องปกติไปแล้วแหละ นะถ้าจะบ่อยขนาดนี้ก็ไม่ตื่นเต้นกันแล้ว นะลูกพี่นะ ไม่เหลือความตื่นเต้นให้แล้ว พูดเล่นนะตื่นเต้นเหมือนเดิมแหละ ไม่รู้เป็นไรครับผมตกปลามาหลายปีแล้ว ปลากินทีไรก็ตื่นเต้นทุกครั้ง ไม่ว่าตัวเล็กตัวใหญ่นะ ฮึบ สามตัว <coughs> สวมถุงมือนิดนึงนะครับ แดดเริ่มร้อนแล้ว ปึ๊บปึ๊บโอเคโดนอีกแล้ว ดิ้นอย่างนี้น่าจะมีมากกว่าหนึ่ง น้ำกระเซ็นมาเชียว ตึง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 กี่ตัวกี่ตัว สามตัว โอเคครับ เช่นเคย เช่นเคย วิ่งตามหลายตัวนะ ทำไมกัดตัวเดียว เอาปล่อยเฉย โอ้โห <laughs> อุตส่าห์จะใช้ล่อเพื่อน ปล่อยเลย เมื่อกี้เห็นแบบว่าว่ายตามมาหลายตัวเลย แต่มันติดอยู่ตัวหนึ่ง เราโลภมากไง สุดท้ายไปหมด โธ่ เอาใหม่ครับ
โอเค ผ่านไปด้วยดีครับ ทริปหาวัตถุดิบมาทำปลาแดดเดียวของ Naa Muu ครับ ถือว่าประสบความสำเร็จครับผม ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ แล้วก็ขอบคุณท้องทะเลด้วยครับ ที่มีปลาดีๆ อย่างนี้ให้เราตกตลอดเลย ตลอดทั้งปี ขอบคุณมากๆ ครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ